ก้าวสำคัญของ King Karim ยอดนักสู้สู่ผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ บอกลาชีวิตใต้เงา CR7 หลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ ใครจะเชื่อคะว่าชื่อของคาริมเบนเซม่าจะถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งของผู้ที่จะได้รับรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ใครจะเชื่อว่านักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำต้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ จะกลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ และใครจะเชื่อว่าเบนเซม่านักเตะวัย สามสิบสี่ ปีคนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งบัลลงดอร์แทนที่ cristiano ronaldo สวัสดีค่ะ พบกับ SportBar Online กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงจากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบหก นัด ยิงไป สี่สิบสี่ ประตูและซัดแฮตทริกไปแล้ว สาม ครั้ง โดยเป็น สอง ครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและอีกหนึ่งครั้งในศึกลาลิกาสเปน ทำให้เราคงไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ในความสามารถของเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะคลาสบอลที่เปล่งประกายออกมาจากตัวของคาริมเบนเซม่าหลังหลุดพ้นจากการบดบังรัศมีของ cristiano ronaldo ก็ทำให้เราสามารถเรียกเขาว่าเป็นนักเตะระดับ world class ได้อย่างเต็มปากแล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ วันที่เรายังจำภาพของโทนี่โครสถือรางวัลอยู่เคียงข้าง cristiano ronaldo ที่กำลังชื่นชมกับลูกบอลทองคำอันทรงเกียรติ ประกอบกับอีกสองผู้เล่นดาวดังในขณะนั้น อย่างเซคิโอ รามอส และฮาเมส โรดริเกส ที่ยืนยิ้มกว้างด้วยความภาคภูมิใจ มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลราชันชุดขาวหลายๆคน ต่างยกย่องและเชิดชูพวกเขาทั้งสี่คน แต่เรากลับลืมที่จะพูดถึงคาริมเบนเซม่า ซึ่งปรากฏตัวอยู่ในภาพที่เลือนลาง โดยที่ตัวเขาได้ยืนอยู่ข้างหลัง และกำลังปรบมือยิ้มแป้น ให้กับเพื่อนของเขาทั้งสี่คน ซึ่งจากทุกครั้งที่ CR7 ทำลายสถิติครั้งแล้วครั้งเล่า และจากเบื้องหลังของสถิติอันบ้าคลั่งเหล่านั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากชายที่ชื่อคาริมเบนเซม่ากองหน้าเบอร์รองคนนี้นี่เองค่ะ ย้อนกลับไปในวัยละอ่อนคาริมเบนเซม่าคือหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงคนหนึ่งในลีกเอิงฝรั่งเศส เขาถูกยกให้เป็นดาวรุ่งคนสำคัญในการเป็นตัวจบสกอร์ขั้นเทพ จนหลายคนขนานนามให้เขาว่า คือกองหน้าลียงลงมายิง ซึ่งจากความร้อนแรงในฝีเท้าของเขา ก็ทำให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ต้องตามจีบทุกเช้าทุกเย็น เพื่อหวังจะนำตัวเจ้าเด็กหนุ่มขี้อายรายนี้ ไปผลิตสกอร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่แล้วในปี สองพันเก้า เบนเซม่าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ตัดสินใจเดินหน้าสร้างตำนานบทต่อไปของเขาในสีเสื้อของทีมราชันชุดขาว แต่เหมือนชะตาฟ้าลิขิตให้เขาต้องเลื่อนวันแจ้งเกิดออกไปก่อน เนื่องจากว่าในช่วงที่เขาย้ายมา สโมสรราชันชุดขาวก็มีสองซูเปอร์สตาร์ดาวดังเป็นสง่าอยู่ในทีมอยู่แล้ว อย่าง cristiano ronaldo และริคาโด กากา ที่เขาไม่สามารถทาบรัศมีของทั้งสองคนได้ ทำให้ในช่วงแรกกับการลงเล่นให้กับเรอัลมาดริด เขาจึงต้องพิสูจน์ตัวเองเป็นอย่างหนัก เพราะกับสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีนักเตะตัวเทพมากมาย ทำให้อะไรๆก็ดูติดขัดไปหมด และในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่เขาได้ย้ายเข้ามาร่วมทีม และก็ได้ลงสนามทั้งหมด สามสิบสาม นัด แต่กลับยิงไปได้เพียงแค่ เก้า ประตู จนในวันที่เขาเริ่มที่จะปรับตัว เริ่มที่จะเรียนรู้ เปิดรับคำแก้ไขจากนายใหญ่อย่างโชเซ่ มูรินโญ่ ซึ่งการเปิดใจในครั้งนั้นทำให้เขาเก็บเอาคำแนะนำของกุนซือชาวโปรตุเกสมานั่งคิดนอนคิดจนตกผลึกได้ว่าเมื่อพิจารณาถึงคุณภาพและความร้ายกาจของ ซี อาร์ เซเว่น ที่ตรงหน้าปากประตูแล้ว ตัวเขาคงไม่สามารถที่จะสร้างความโดดเด่นได้เท่ากับสตาร์คนดังอย่างแน่นอน จึงทำให้เบนเซม่าเริ่มปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่จากนักเตะดาวเด่นผู้จบสกอร์กลายมาเป็นพระรองคอยช่วยพระเอกอย่างโรนัลโดนั่นเอง โดยเขาได้ใช้ทุกความสามารถที่มีเพื่อเป็นบันไดให้โรนัลโดก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ถึง สี่ จาก ห้า ครั้งในช่วงขณะที่ยังค้าแข้งอยู่ในกรุงมาดริด และทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ทะยานตัวเองขึ้นมาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง โดยที่พวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้ถึง สี่ ครั้งภายในระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งจากผลงานในความสำเร็จของทีมทั้งหมดนั้น กลับถูกมองว่ามาจากความสุดยอดของโรนัลโดเป็นส่วนใหญ่ โดยที่เบนเซม่าก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในนักแสดงสมทบคนหนึ่งเท่านั้น จนกระทั่งในวันที่ ซี อาร์ เซเว่น โบกมืออำลาราชันชุดขาว และทิ้งตำนานเสื้อหมายเลขเจ็ดเอาไว้เบื้องหลัง ทำให้หลายคนเริ่มเป็นกังวลว่าเรอัลมาดริดจะยังสามารถยิ่งใหญ่เหมือนดังเดิมได้อีกหรือไม่ ทำให้หน้าที่ในการเป็นเดอะแบกของทีมก็พุ่งตรงลงมาหาเบนเซม่าเข้าอย่างจัง โดยที่เขาก็กำลังแบกรับตำแหน่งผู้เป็นตำนานของทีมราชันชุดขาวคนต่อไป ซึ่งถ้าจะให้เทียบผลงานของตัวเขากับซูเปอร์สตาร์คนดังอย่างโรนัลโดที่เคยทำไว้ด้วยการยิงในระดับปีละ ห้าสิบ ประตู สิ่งที่ทำให้เบนเซม่าถูกยอมรับจากเพื่อนร่วมทีม และแฟนๆราชันชุดขาวนั้น กลับเป็นการเล่นเป็นทีมที่คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วเขากลับปลุกสัญชาตญาณของกองหน้าตัวเป้าขึ้นมาได้อีกครั้ง โดยการันตีได้จากตัวเลขการทำประตูตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่เขาหวดคนเดียวไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประตู และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี่คือเบนเซม่าที่ดีที่สุดในหลายๆปีที่ผ่านมา โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมดทุกรายการรวม สี่สิบหก นัด ซัดไป สี่สิบสี่ ประตู และ สิบห้า แอสซิสต์ และในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็ช่วยทีมโดยใช้ประสบการณ์และความสามารถในการทำประตู เชือดทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงของลีโอเนลเมสซี่ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เฉือนเอาชนะเชลซี ในรอบก่อนรองชนะเลิศ พลิกนรกกลับมาเอาชนะทีมเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกัวเดียโอลา และตอกย้ำรอยแค้นให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดยการเฉือนเอาชนะหงส์แดง คว้าถ้วยแชมป์เจ้าแห่งยุโรปมาครองได้สำเร็จ โดยที่ผลงานของเทพเบนซ์ที่ทำให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็คือการพาทีมคว้าแชมป์ลาลิกา แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และต่อด้วยแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพ และนอกจากนั้นเขายังครองตำแหน่งดาวซัลโวลาลิกาสเปน และพ่วงด้วยดาวซัลโวแชมเปี้ยนส์ลีก และยังรอลุ้นอีกหนึ่งรางวัลสำคัญ นั่นก็คือรางวัลบัลลงดอร์ หรือลูกบอลทองคำประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเบนเซม่าคู่ควรกับรางวัลนี้มากที่สุด เพราะว่ารางวัลนี้จะสามารถตอบแทนแด่นักฟุตบอลที่ยอมเสียสละ ยอมทุ่มเททำงานหนัก เพื่อความสำเร็จของสโมสรมากกว่าความสำเร็จของตัวเอง และนี่คือกองหน้าหมายเลขเก้าที่ดีที่สุดของโลกในวันนี้ King Karim ราชาแห่งเบนาเบล